ที่หนึ่งตำบลเหนืออำเภอบ้านม่วงนะครับร่วม รำโชว์นะครับในพิธีอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน นะครับลำดับต่อไปนะครับก็ จะเป็นการ แนะนำนะครับหัวหน้าส่วนราชการและก็ท่านประธานในพิธีนะครับในวันนี้นะครับท่านประธานในพิธีในวันนี้นะครับได้รับเกียรติจากท่านปณวิทย์คุณตังขวนิชนายอำเภอบ้านม่วง นะครับ นางสาวอนุมาศรีนวลนะครับผู้อำนวยการศูนย์การส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอบ้านม่วง นะครับนางสาวเพ็ญนภาอิทธิชัยนะครับสรรพากรอำเภอบ้านม่วง นายเจตวัฒน์พาตาผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอบ้านม่วง นางจรัญรัตน์โตสันเทียนะครับเกษตรอำเภอบ้านม่วง นางมุกดาบุญละครนะครับพัฒนาการอำเภอบ้านม่วง นางสาวสุริพรภูศรีฐานปศุสัตว์อำเภอบ้านม่วง นายโชคปัญญาทงอาสานะครับสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร นายสมานสุขสุนันท์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้ว นาย วีรพงษ์นีไลนาคผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสรศรี นายเจริญพลพันธ์ประธานกทบอำเภอบ้านม่วงนางสาวน้ำฝนรูปผลประธาน สตรีอำเภอบ้านม่วงนายสมภารเหล่าชัยกำนันตำบลบ่อแก้วนะครับที่ให้เกียรติมาร่วม พิธีอัญเชิญในวันนี้ ครับ ลำดับต่อไปนะครับก็ ขอนำทุกท่านเข้าสู่พิธีการนะครับอัญเชิญเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสรศรีหมู่ที่แปดอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครกระผมนายกัญญาลาดบัวน้อยประธานเครือข่ายกองทุนแม่อำเภอบ้านม่วงรับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับ ครับลำดับต่อไปนะครับ เรียนเชิญท่านประธานในพิธีนะครับท่าน ปัณวิทย์คุณตังขวนิช นายอำเภอบ้านม่วงนะครับประธานในพิธี เปิดกรวยดอกไม้ณ หน้าพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ขอเรียนเชิญครับ ครับขณะที่ท่านประธานในพิธีนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นครับ แล้วทำความเคารพตามท่านประธานนะครับ ครับ เพื่อ กล่าว
ทุกท่านกล่าวคำปฏิญาณตน เพื่อต่อต้านยาเสพติดตามข้าพเจ้า ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า
ขอให้สัตย์ปฏิญาณว่า
ข้อหนึ่ง
ข้อหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
จักเทิดทูนไว้ซึ่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์
จะเทิดทูนไว้ซึ่งพระ ศาสนาพระมหากษัตริย์
ข้อสอง
ข้อสอง
ข้าพเจ้าจะไม่เสพไม่ค้าไม่ผลิต
ข้าพเจ้า จะไม่เสพไม่ค้าไม่ผลิต
และไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกชนิด
และไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดทุกชนิด
ข้อสาม
ข้อสาม
ข้าพเจ้าจะร่วมเป็นพลังแผ่นดิน
ข้าพเจ้าจะร่วมเป็นพลังของแผ่นดิน
เฝ้าระวังไม่ให้มียาเสพติดมาทำลายตัวเรา
เฝ้าระวังไม่ให้ยาเสพติดมาทำลายตัวเรา
ครอบครัวชุมชนและประเทศชาติของเรา
ครอบครัวชุมชนประเทศประเทศชาติของครอบครัว
ครับลำดับต่อไปนะครับท่านประธานยังอยู่ที่เดิมนะครับ ก็ ยืนอยู่นะครับ เรียกครับท่าน ร่วมร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีพร้อมกันครับ
เย นศิราพระพระบริพาร คนทาคุณทารักษา ปวงประชาเป็นสุขและสา บันดาล พระทรงใด ทรงสรินดัง วัง หาฤทัย ทุกใจถวายใจ
ครับเรียนเชิญทุกท่านนั่งลงนะครับท่านประธานพิธีนะครับยัง อยู่ประจำจุดรับคำกล่าวรายงานครับลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญนางมุกดาบุญละคร พัฒนาการอำเภอบ้านม่วง กล่าวรายงานต่อท่านประธานในพิธีเรียนเชิญครับ
เรียนท่านปณวิทย์กุลตังควนิช นายอำเภอบ้านม่วงที่เคารพอย่างสูง ดิฉันนางมุกดาบุญละครพัฒนาการอำเภอบ้านม่วงขอขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้กรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธีอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินของหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสรศรีหมู่ที่แปดตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้ ด้วยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสกลนครได้จัดพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร ตำบลท่าเชิงชุม อำเภอเมืองสกลนคร จังหวัดสกลนคร โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร ได้มอบ เงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินให้แก่หมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จำนวน ยี่สิบ หมู่บ้าน ห้า ชุมชน ซึ่งในการนี้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอบ้านม่วง ร่วมกับเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอบ้านม่วง และคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านสรศรีหมู่ที่แปด ตำบลบ่อแก้ว ได้จัดกิจกรรมอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติถึงพระราชอัจฉริยภาพ พระเมตตาที่ทรงชี้แนะแนวทางแก้ไขปัญหายาเสพติด ด้วยกองทุนแม่ของแผ่นดิน และพระราชทานพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ ผ่านเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด โดยมีพระราชประสงค์ให้นำไปใช้ประโยชน์ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยมอบให้กับหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินแห่งละ แปดพัน บาท เพื่อให้หมู่บ้านได้นำไปเป็นทุนเริ่มต้นแห่งความดีงาม ดำเนินกิจกรรมที่เป็นประโยชน์ในการป้องกันแก้ไขเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดในหมู่บ้านชุมชน ตามแนวทางพัฒนาคนพัฒนางานสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน สำหรับอำเภอบ้านม่วง บ้านสรศรีหมู่ที่แปด ตำบลบ่อแก้ว เป็นหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงในครั้งนี้ ในการจัดงานก็ได้รับการสนับสนุนและประสานการดำเนินงานจากหน่วยงาน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้แก่ผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนจิตอาสาประชาชนในพื้นที่และเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินอำเภอบ้านม่วง โดยการนำของประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะได้ร่วมกันจัดเตรียมความพร้อมในเรื่องของการดำเนินงานในครั้งนี้ค่ะในลำดับต่อไป จะเป็นพิธีแลกเงินขวัญถุงพระราชทานกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อหมู่บ้านจะได้นำไปใช้ในการดำเนินกิจกรรมแก้ไขป้องกันแก้ไขเฝ้าระวังปัญหายาเสพติดด้วยพลังความรักความศรัทธาความสามัคคีของประชาชนสร้างเป็นเครือข่ายและต่อยอดไปสู่การพัฒนาคนพัฒนางานสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนสนองพระราชปณิธานที่ทรงต้องการช่วยเหลือราษฎรของพระองค์ให้พ้นจากภัยร้ายของยาเสพติดต่อไปนะคะหลังจากพิธีแลกเงินขวัญถุงเสร็จสิ้นแล้วจะได้ขอเรียนเชิญท่านนายอำเภอได้กล่าวให้โอวาทในลำดับต่อไปค่ะ
ครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีขึ้นประจำจุดมอบรับแลกเงินขวัญถุงนะครับ เงินขวัญถุงพระราชทานนะครับ ครับ ลำดับต่อไปนะครับ เป็นพิธีมอบ รับแลกเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดิน บ้านสรศรีหมู่ที่แปดตำบลบ่อแก้วอำเภอบ้านม่วงจังหวัดสกลนครนะครับ เรียนเชิญท่านที่มีรายชื่อนะครับ ลุกแล้วเดินประจำจุดนะครับ รับแลกเงินนะครับ จากนั้นนะครับก็ ถอยลงมานะครับก็มีจุดที่มาร์กนะครับให้เดินขึ้นไปตามเรียงแถวนะครับจากนั้นทำความเคารพนะครับแล้วก็รับ มอบนะครับแลกเงินหน้าพระฉายาลักษณ์ นะครับจากนั้นนะครับก็ถอยฉากออกมาแล้วก็ถือนะครับเวลาจับนะครับให้จับที่ กรอบรูปใส่ไว้ที่หน้าอกนะครับจากนั้นก็เดินทำความเคารพนะครับ แล้วก็เดินลงมานะครับเรียนเชิญท่าน สมานสุขสุนันท์นะครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ่อแก้วนะครับ ขึ้นเลยนะครับจากนั้นนะครับก็เป็นแถวแถวหน้าลุกแล้วก็ไหลขึ้นไปเลยนะครับ เดินเดินตามกันเลยนะครับ ท่าน วีรพงษ์นีไรนาผู้อำนวยการโรงเรียนพุทธรักษา ไทยเสรีนะครับเรียนเชิญนางสาวพิสมัยคำกองนักวิชาการศึกษาอบต.บ่อแก้วนะครับ เรียนเชิญท่านโชคปัญญาธงอาสานะครับ เรียนเชิญนางสาวจุลพรภูรภาครูโรงเรียนบ้านสรศรีเรียนเชิญผอ.ณัฐพงศ์ทิพย์วงศาผอ.กองช่างอบต.บ่อแก้ว เรียนเชิญ ผู้ใหญ่เสริมวิทย์ มหันธงชัยนะครับเรียนเชิญผู้ใหญ่วันเพ็ญพิกุล พี่ทอง ขออภัยนะครับ ฝ่าย เขียนมาเป็นพิกุลนะครับแถวหน้านะครับลุกลุกตามตามไปเลยนะครับเพื่อไม่สับสนนะครับจะได้รวดเร็วนะครับแถวหน้าลุกเลยนะครับ ครับ สำหรับท่านที่นะครับอยู่แถวนะครับเดินเดินตามไปเลยนะครับ ขึ้นแล้วก็ทำความเคารพ นะครับ ครับเรียนเชิญผู้ใหญ่จิต บุตรละครนะครับ เรียนเชิญผู้ใหญ่ชัยยาเบ้าคำนะครับเรียนเชิญผู้ช่วยสำรีรื่นรมนะครับเรียนเชิญผู้ช่วย บุญแย้มดารุณิกร เรียนเชิญอาจารย์ปรเมศอาจหาร เรียนเชิญสอบตสุทธิสมอาจหารเรียนเชิญสอบตอนุชา เลิกกัญญา เรียนเชิญผู้ช่วยบุญนำเนินทรายนะครับเรียนเชิญผู้ช่วยสำราญโคตบิน เรียนเชิญนางสาวนันทิดาเนตรกันหา นะครับนางสาวนิตยาวงชา นายธนเชษฐ์ จงกล มี เรียนเชิญนางพรทิพย์ โทสวนจิตเรียนเชิญนางจำเรียงราชโส เรียนเชิญนางประภาสีแง่พรหม เรียนเชิญนาย สถาบบรรจงนะครับเรียนเชิญนายเสกสรรเนตรกันหาเรียนเชิญ นางพิสมัยจักโสภาเรียนเชิญนางขวัญนภาโคตบิน เรียนเชิญแม่บุญเฮียงพาแสงเรียนเชิญนาง พับพาอาถาน นะครับเรียนเชิญนางสมพรลาโพ เรียนเชิญนายอนุวัฒน์จันหลอย จันลอยนะครับเรียนเชิญนางพงสุดา เชื้อคนแข็งเรียนเชิญนางสุดใจสองประโคนเรียนเชิญนางธนพลดวงศรีเรียนเชิญนาย นางจันเพ็งชัยเรืองเรียนเชิญนายอินทิราศรีพลูนะครับ ครับในการรับแลกเงินขวัญถุงพระราชทานนั้นนะครับก็เป็น ทุนศรัทธานะครับที่ต่อยอดนะครับจากพระองค์ท่านที่ มีพระเมตตานะครับโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะครับให้ ทรัพย์ส่วนพระองค์นะครับให้ตั้งต้นที่กองทุนแม่จากนั้นนะครับ เรา สมาชิกกองทุนแม่แล้วก็เครือข่ายกองทุนแม่นะครับก็ได้มาต่อยอด นะครับตามหลักปรัชญาแนวคิดกองทุนแม่ของแผ่นดินกองทุนแม่ของแผ่นดินนั้นนะครับมุ่งหวังให้เป็นกองทุนขวัญถุงในทุกหมู่บ้านนะครับที่จะต่อสู้กับยาเสพติดและเป็นศูนย์รวมของคนในหมู่บ้าน ให้รู้รักสามัคคีทำความดีเพื่อแผ่นดินนะครับพึ่งพาความเข้มแข็งของตนเองนะครับร่วมกันนะครับเพื่อเอาชนะและปัญหาอุปสรรคต่างๆในหมู่บ้านชุมชนนะครับบนพื้นฐานของการให้อภัยนะครับและก็ ด้านสังคมนะครับด้วยสันติวิธีนะครับก็เป็นสังคมแห่งคุณธรรมอย่างแท้จริงนะครับก็โดยมีองค์ประกอบส่วนที่สำคัญนะครับอยู่สามอย่างก็คือนะครับ ทุนศักดิ์สิทธิ์นะครับที่ เป็นพระราชทรัพย์ที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะครับที่พระราชทานให้กับทุกหมู่บ้านชุมชนนะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นนะครับอันหาที่สุดมิได้ ทุนที่สองนะครับก็คือทุนศรัทธา เป็นเงินที่สมาชิก ในหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับร่วมกันบริจาค ด้วยพลังศรัทธานะครับที่เราได้ร่วมทำผ้าป่า กฐินนะครับหรือว่าสมทบทุนเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับก็คือเป็นทุนศรัทธาของทุกคนนะครับทั้งสมาชิกและราษฎรในหมู่บ้านในชุมชนและก็เครือข่ายนะครับที่ร่วมกันนะครับสร้างทุนศรัทธาเพื่อไปต่อยอด สมทบเข้ากองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับและอันที่สามนะครับก็คือทุนปัญญาสำหรับทุนปัญญานั้นนะครับเป็นเงินที่สมาชิกในกองทุนหมู่บ้านนะครับหรือว่ากองทุนแม่ของแผ่นดิน คิดระดมทุนทรัพย์นะครับเพื่อขยายต่อด้วยภูมิปัญญาของชาวบ้านเรานะครับเพื่อใช้จ่ายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนนะครับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีนะครับในพิธีอัน สำคัญของเราชาวตำบลบ่อแก้วและก็ชาวอำเภอบ้านม่วงเรานะครับที่ เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะครับที่ทรงพระราชทานเงินขวัญถุงนะครับ แปดพัน บาทให้กับ ประชาชนนะครับแล้วก็ผู้ที่ มีศรัทธาอยากเข้าร่วมต่อยอดเงินนะครับเพื่อสมทบทุนกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านสรศรีในวันนี้นะครับนอกจากนั้นนะครับเราก็จะได้ร่วมกันนะครับ ระดมทุนนะครับทุนปัญญาเพื่อขับเคลื่อนงานกองทุนแม่ของแผ่นดินต่อไปนะครับทั้งสิบเจ็ดกิจกรรมและก็สิบ หลักเกณฑ์นะครับสิบขั้นตอนในการ ดำเนินงานของกิจกรรมกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับซึ่ง กองทุนแม่ของแผ่นดินนั้นนะครับก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับก็เข้าสู่ทศวรรษที่สามนะครับที่จังหวัดสกลนครเรานะครับที่ก่อตั้ง นะครับที่ห้วยเดียกนะครับ ซึ่งกองทุนแม่ของแผ่นดินก็เป็นเสมือนกองทุนขวัญถุง ที่เป็นศูนย์รวมของนะครับที่
ออกมืด
สามารถอยู่ร่วมกันแล้วก็จัดการปัญหายาเสพติด
ตอนนี้ก็ได้รับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟซี
และปัญหาต่างๆนะครับในหมู่บ้านชุมชน
นะคะก็ถือว่าเป็นเกียรตินะคะเป็นที่ระลึก
ด้วยความสามัคคีและก็
นะคะในงานกองทุนของนะ
ความสมัครสมานสามัคคีในชุมชนนะครับเพื่อสนองพระราชปณิธาน
พระอาจารย์ขวัญถุง กองทุน ของแม่ของแผ่นดินนะคะเอฟซีนะคะค่ะ
ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
นะ โอ้ ได้เลขสวยมากเลยค่ะแต่อาจจะไม่ได้เลขที่ตรงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะขอบคุณ
นะครับ สำหรับชุมชนที่ได้รับพระราชทานเงินขวัญถุงแล้ว
เอฟซีทุกท่านมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
นะครับที่ได้รับพระราช